สวัสดีครับ Seaman ท่องเที่ยวทางทะเล วันนี้ผมนำเสนอคลิปตกปลากุดสลาด ซึ่งเป็นปลาที่แพงที่สุด ผมขอนำเสนอ 3 คลิปดิบๆ ที่ไม่มีการตัดต่อเน้นนะครับ ไม่ตัดต่อ ตามมาชมกันเลยครับ อย่าบ่นบุญถ่ายมา
ครับด้วยนะครับป๋า ลงไปโดนเลย
โดนเลย สู้สู้สู้เบรกอ่อนๆนะนี่มานี่ได้
นี่ครับ สองคันเลยครับ สองคันครับ
เฮ้ยอย่าทำงั้น ถ่ายเห็นหน้าเห็นคันเลยนั่นแหละ
โอ้ยของแต่ใหญ่แข็งเลยดิ
เฮ้ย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 
ไปขอไปทางนู้นหน่อย
อย่าปล่อยเบรกนิดๆปล่อยเบรกนิด
ปล่อยอยู่ครับปล่อยอยู่
แข็งเลยครับ
ๆเดี๋ยวผมช่วยเล่นให้มา
แต่ใหญ่ล่อแข็งเลยครับ
อย่าให้แขนขาดนะเว้ย ขาด ระวังขาดอย่าบังขาดตึงไว้ตึงไว้ ศพใหญ่แล้วครับไม่ใช่ปลาจานและปลากระมังนะตัวเนี้ย
เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มานี่มาก็มา
ผมผ่อนให้
อย่านะไอ้มันปื๊ดเบรกแข็งกว่านั้นนิดนึง เสียงเบรกออกอย่างนี้ผมว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ขอ ขึ้นเนี่ย
โกดโกดโกดขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
เฮ้ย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 
ผมมั่นใจลอกอ่ะลอกตัวนี้อัดมาแล้วอ่ะไม่กลัวหรอก14 โลเองอัดมาแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น ขออัดบ้างดิ
เอาลงไปก่อน
อะ
ถ่ายรูปผมหน่อย
เอา ตกก่อนให้เขาไปเลยส่งให้เขาไปเลยเขาอยากอัดแล้ว
ถ่ายรูปผมหน่อย ช่วยครับช่วยกันอัดนะครับตัวนี้
ฮะ
2 รุม 1นะครับ2 รุม 1 2 รุม
ขนเป็น
1นะครับ2 รุม 1
ขนตัวเองเนี่ย
2 รุม 1นะครับเบรกแข็งไปนิดนึง ปล่อยเบรกหน่อยนะ โอเค โอเค2 รุม 1ครับ อันนี้ไม่ใช่จานนะฮะอันนี้เป็น
ปลาถาดครับ
ปลาถาดครับปลาถาด
ปลาถาดครับ
ผม Jord Seaman ครับ
ครับ รถขึ้นมาไม่ได้ตกปลาถาด
สนุกมาก
กระมัง
เอาแล้วครับ
ปลาถาดครับ
เบรกอ่อนแล้วครับเบรกอ่อนแล้วเอาแล้วครับ
รู้เป็นไงรู้เป็นไง
เบรกอ่อนแล้วครับ
เมืองไทยก็เป็นไง
ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมเตรียมหวิงเตรียมหวิง
เบรกอ่อนแล้วครับเบรกอ่อนแล้ว
เฮ้ยสายอย่าปล่อยลงนะสายอะ
เบรกอ่อนแล้วเบรกอ่อนแล้วครับ สนุกมากครับ น้ำลึกเท่าไหร่เอ่ยน้ำลึก30นิดๆครับ กลางอ่าวไทยก็นี่แหละครับ เรือดำน้ำดำไม่ได้หรอก30 เมตรนะครับ
ไปโทษครับ เตรียมนี่ นู่นครับ วายปลามีพิษปลามีพิษครับ
มาเลยครับ
ปลามีพิษครับปลามีพิษครับ
มาแล้วครับ ปลามีพิษครับ โอ้ ดูถ่ายปลาด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ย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 พี่ป้อมเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตักปลากันเร็วตักจากหัวดิจากหัว ได้ใช้ gripper แล้วนะครับ
เอาไปก่อน
ได้ใช้ gripper แล้วนะครับ
ลื่นลื่นลื่น ยายถือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
โอเคครับ
อย่าเพิ่งไป อ๋อ gripper อยู่ไหนวะ โอ้นี่เขาเรียกกุดสลาดครับ กุดสลาดตัวนี้โอ้โหหลายตังเลยครับถ้าเป็นร้านอาหารจีนนะผมจะบอกให้นะตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวที่สองนี่ต้องขอบคุณไตใหญ่
อย่าช้านะอย่าช้าเร็วๆ
ฮะ
อย่าช้ามันออกแล้วออกเลย
เอาละครับนี่ครับ ถ่าย นี่ครับสุดยอดเลย สุดยอด
เอาละครับเริ่มถ่ายแล้ว มาอย่างละกากา
ถ่ายยังสี่เหลี่ยมขึ้นนะสี่เหลี่ยมนะ
ถ่ายแล้วครับ สี่เหลี่ยมขึ้นครับ
อันนี้ไม่ใช่จานนะครับกะละมัง โอ้ Jord Seaman ครับวันนี้อยู่กลางอ่าวไทยครับ
อะไรอะสองทีหอบแล้ว25 วิเอง
วิดีโออยู่ป่ะ
อยู่
อ๋อครับ นี่ครับเหยื่อปลาหมึกตัวเมื่อกี้ที่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ตัวที่เกี่ยวเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม
มาดูกันครับว่าปริศนาใต้น้ำคืออะไร
มาแล้วครับ เบรกเริ่มอ่อนแล้วนะครับเมื่อกี้เบรกแข็งไป ตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วนะครับ
มาแล้วครับอะไรขาวๆขอสวิงหน่อยครับ
ท่านผู้ชม เต๋อมาช่วยหน่อยเต๋อ
เฮ้ยปลาอะไรอะขาว
ขาวๆก็เก๋านี่ครับ
ๆขาวๆเต๋อเคลียร์หน่อย
ถ่ายวะนะถ่ายดิเต๋อถ่ายไว้
ถ่ายอยู่นี่ไง
ถ่ายอยู่นะ
ครับผมปลาอะไรเอ่ยขาวๆ
โอเค ฮะ ครับ เย้ เย้ โอ้นี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ กุดสลาดครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับกุดสลาดครับท่านผู้ชม เห็นไหม ถ่ายรูปหน่อยเร็ว โอ้มันอ้วกมาทิ้งไปเหม็น
โอ้โหโคตรเหม็น
ฮะ โอ้โห กุดสลาดครับโอ้โห ตัวแรกครับประเดิม ครับผม Jord Seaman ประเดิมอีกแล้วครับกุดสลาดสายตัวนี้น่าอยู่ประมาณ5 โลครับน้ำราดเลยครับ
ขอครีมหน่อย
น้ำราดไปเลย
รับเลย
ราดไป เป็นไงครับโอ้โห กุดสลาดครับกุดสลาด ท่านผู้ชมดูสิครับ ปลาจานของผมตัวนี้กะละมังครับ วิธีปลดเบ็ดต้องระวังนะเพราะมีเบ็ดหลายตัวครับ มีเบ็ดหลายตัวครับ
มือแหก ระวังนะอย่านะเบ็ด
อย่ามือตรงนั้นครับมือ
มือเนี้ยออกไปมือตรงเนี้ยออกไปเดี๋ยวมันสะบัด
ครับ ประเดิมตัวแรกนะครับผม
Whoa, very good.
ยังไง ถ่ายรูปไว้ป๋าเลยถ่ายรูปเลย
Very good.
ถ่ายรูป ถือเนี่ยถือคันถือตรงเนี้ยไม่เป็นไรอย่าไปโดนกล้องถ่ายอยู่ตอนเนี้ยถ่ายอยู่ ตอนนี้ถ่ายอยู่
ป๋าปักคันนู้นอ่ะ
ฮะ
ปักคันนู้นอ่ะ
โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้
ระวังเบ็ดนะ
sorry
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
no you from you ป๋าระวังเกี่ยวมินไป
ฮะ
มินไปมินไปเกี่ยวเข้าในปากหน่อย หลุดนะ
7 кило, 7
ดิ้นหลุดนะ
ฮะ
кило.
ดิ้นหลุดดิ้นหลุด
เล่นรถเหรอ
วางก่อนวางก่อนเข้าไปลึกหน่อยเดี๋ยวตีนแหก
เอา ตัวที่สอง ของเดือนนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ กุศลาดธรรมา เป็นไงครับ เอาละครับ
เริ่ม
เอา เช้าครับ มาแล้วครับ
อะไรครับนะจอร์ด
น่าจะเป็นกุดสลาดใหญ่ฮะ น่าจะเป็นกุดสลาดใหญ่ครับ
ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ มาแล้วครับ เอาสวิงมาเลยสวิง
โอ้ยเสียโทรศัพท์หล่น
อ่ะอย่าให้หล่นนะ เอามา โอ
โอ้
สุดยอด้
สุดยอด
โอ้โทฟี่วันนี้ผมชนะแล้ว เย้ กุศลาดใหญ่ นี่ขอให้นั่นหน่อย gripper หน่อย
ใครชนะครับ
ผมชนะแล้วครับ
ใช่หรือเปล่า โอ้โหสมอเกางานเข้าเลย
ฮะ
สมอเกา
เกาเหรอไม่เป็นไร ให้มันเกาไปก่อน
ปลดพี่ปลดเชือกตรงนั้นออกหน่อย ตรงมุมมันนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ปลากุดสลาดเป็นปลาที่แพงที่สุดเนื้ออร่อยที่สุด3คลิป ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Savior, where are you now?